เกาหลีใต้ผู้ลงทุนรายใหญ่ในประเทศเวียดนาม เศรษฐกิจของประเทศเวียดนามนะคะกำลังเติบโตอย่างรวดเร็วและมีแนวโน้มที่จะเติบโตอย่างต่อเนื่องไปในอนาคต นั่นจึงทำให้บริษัทและนักลงทุนต่างชาติต่างสนใจที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศนี้ โดยเฉพาะการลงทุนสร้างโรงงานเพื่อให้เวียดนามกลายเป็นฐานการผลิตหลัก อย่างรองเท้าไนกี้หรือสมาร์ทโฟนแบรนด์ Samsung รวมถึงอีกหลายบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกที่กำลังย้ายฐานการผลิตไปที่ประเทศเวียดนามอย่าง Apple และ Foxconn แต่รู้หรือไม่ว่าประเทศเวียดนามที่เนื้อหอมในสายตาของโลกนั้น กลับมีผู้ที่ทุ่มเงินมหาศาลเพื่อเข้าไปลงทุนในประเทศเวียดนามมากกว่าใคร นั่นคือประเทศเกาหลีใต้ แล้วเกาหลีใต้เข้ามาลงทุนในเวียดนามอย่างไรบ้าง ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง สนับสนุนโดยแอป Blockdit อยากได้ไอเดียใหม่ๆ ลองใช้ Blockdit ถ้าเปรียบเทียบเงินลงทุนจากต่างชาติที่มีการเข้ามาลงทุนโดยตรงในประเทศเวียดนามแบบสะสม จนถึงปี 2019 ที่มีสัดส่วนมากที่สุด 5 อันดับแรก อันดับที่ 1 ได้แก่เกาหลีใต้ 18.7% อันดับที่ 2 ญี่ปุ่น 16.3% อันดับที่ 3 สิงคโปร์ 13.7% อันดับที่ 4 ไต้หวัน 8.9% และอันดับที่ 5 สหภาพยุโรป 7% สำหรับประเทศจีนอยู่ในอันดับ 8 มีสัดส่วน 4.5% ส่วนประเทศไทยนั้นอยู่ในอันดับ 10 มีสัดส่วน 3% โดยเกาหลีใต้นั้นคือประเทศที่ลงทุนโดยตรงในประเทศเวียดนามมากที่สุด ความสัมพันธ์ทางการค้าระหว่าง2ประเทศนี้ต้องบอกว่าเริ่มแน่นแฟ้นมากขึ้น จากจุดเปลี่ยนที่สำคัญในอดีต 2 ครั้งด้วยกัน ครั้งแรกคือในปี 2007 ที่ประเทศเวียดนามนั้นเข้าร่วมเป็นสมาชิกองค์การการค้าโลกหรือ WTO และในปี 2015 ที่ประเทศเวียดนามและเกาหลีใต้ทำข้อตกลงการค้าเสรีหรือ FTA ที่ส่งผลให้เกาหลีใต้นั้นลดภาษีนำเข้าจากเวียดนามลง 95% และเวียดนามก็ลดภาษีนำเข้าจากเกาหลีใต้ลง 89% นอกจากสิทธิประโยชน์ทางภาษีแล้วนะคะ โครงสร้างด้านแรงงานของเวียดนามก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทางเกาหลีใต้ต้องการเช่นเดียวกัน ทั้งเรื่องอายุของคนวัยทำงานนะคะ ในเวียดนามเนี่ยอายุเฉลี่ยของคนวัยทำงานจะอยู่ที่ประมาณ 30 ปี ถ้าเทียบกับเกาหลีใต้นะคะ ที่อายุเฉลี่ยของคนวัยทำงานจะอยู่ที่ประมาณ 40 ปี รวมไปถึงปัจจัยเรื่องของค่าจ้างแรงงานด้วย นอกจากค่าจ้างแรงงานในเวียดนามจะคิดเป็นเพียง1ใน8ของค่าจ้างในเกาหลีใต้แล้ว งานที่ใช้ทักษะสูงขึ้นก็มีค่าจ้างที่ต่ำกว่าอย่างมีนัยยะสำคัญ ยกตัวอย่างเช่น ตำแหน่งวิศวกรค่ะ ค่าจ้างในเวียดนามเนี่ยคิดเป็นแค่1ใน5ของค่าจ้างในเกาหลีใต้ หรือแม้แต่ตำแหน่งผู้จัดการที่ค่าจ้างในเวียดนามเนี่ยคิดเป็น1ใน3ของค่าจ้างในเกาหลีใต้ อีกปัจจัยสำคัญก็คือสงครามการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกาและจีน เพราะประเทศที่เกาหลีใต้ส่งออกไปมากที่สุดตามลำดับ ก็คือจีน สหรัฐอเมริกา แล้วก็เวียดนาม แต่เมื่อจีนและสหรัฐอเมริกานั้นกีดกันทางการค้ากันมากขึ้น จึงช่วยเร่งให้เกาหลีใต้นั้นตัดสินใจที่จะย้ายฐานการผลิตจากจีนมาที่เวียดนามเร็วขึ้นนั่นเอง แล้วเกาหลีใต้เข้ามาลงทุนอะไรในเวียดนามกันบ้าง หลักๆแล้วนะคะกว่า 70% ของการเข้ามาลงทุนในเวียดนามทั้งหมด บริษัทชาวเกาหลีใต้นั้นจะเน้นในการสร้างโรงงานผลิต เพื่อหวังที่จะให้กลายเป็นฐานการผลิตสำคัญ และผู้ลงทุนชาวเกาหลีใต้ที่ทรงพลังมากที่สุดในเวียดนามก็คือ Samsung นั้นเริ่มเข้ามาสร้างโรงงานที่เวียดนามเป็นครั้งแรกในปี 2008 ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะก็เริ่มผลิตมือถือเพื่อการส่งออกในปีถัดมา ซึ่งก็นับเป็นครั้งแรกค่ะที่ Samsung นั้นมีโรงงานการผลิตตั้งอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ปัจจุบัน Samsung มีโรงงานในเวียดนามสำหรับผลิตสมาร์ทโฟน 2 แห่ง และโรงงานผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน 1 แห่ง โดยสมาร์ทโฟนของ Samsung มากกว่าครึ่งนะคะที่ส่งออกไปทั่วโลกนั้นผลิตจากประเทศเวียดนาม โดยสินค้าจาก Samsung นะคะคิดเป็น 1 ใน 5 ของสินค้าการส่งออกทั้งหมดของประเทศเวียดนาม นั่นก็หมายถึงว่าเวียดนามเองกลายเป็นหนึ่งในฐานการผลิตที่สำคัญมากๆของ Samsung นั่นเองค่ะ นอกจากนี้สิ่งที่รัฐบาลเวียดนามพยายามมาสักพักแล้วก็คือการโน้มน้าวให้ Samsung นั้นมาตั้งโรงงานเซมิคอนดักเตอร์ผลิตชิปในประเทศด้วยและเมื่อบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลีใต้อย่าง Samsung นั้นเลือกที่จะมาปักหลักฐานการผลิตที่เวียดนามทำให้บริษัทอื่นๆในเกาหลีใต้ต้องขยับตามไปด้วย เริ่มจากคู่แข่งอย่าง LG ที่มาเริ่มสร้างโรงงานผลิตในเวียดนามเมื่อปี 2014 ก่อนที่จะสร้างโรงงานแห่งที่ 2 ตามมา เพื่อเป็นฐานการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน และชิ้นส่วนรถยนต์ที่เป็นจอแสดงผลและระบบสร้างความบันเทิง แต่นอกจากประเทศเวียดนามจะได้เปรียบในเรื่องของค่าแรงที่ถูกกว่าเกาหลีใต้แล้วถ้าเทียบกันในระดับการศึกษา บุคลากรในตลาดแรงงานเวียดนามนั้นยังถือว่ามีระดับการศึกษาที่สูงกว่าประเทศอื่นๆในอาเซียน เมื่อเทียบกับระดับค่าแรงที่พอๆกัน อย่างเช่นฟิลิปปินส์ กัมพูชา และลาว และนั่นก็เลยทำให้บริษัทเกาหลีใต้ไม่ได้สร้างแค่โรงงานผลิตอย่างเดียว แต่ยังสร้างศูนย์วิจัยและพัฒนาหรือ R&D Center ที่ประเทศเวียดนามอีกด้วย อย่าง Samsung เองก็ได้มีการลงทุนสร้างศูนย์วิจัยและพัฒนาที่เมืองฮานอย ซึ่งตั้งใจว่าจะเป็นหนึ่งในศูนย์หลักของ Samsung ที่ใช้วิจัยและพัฒนาสมาร์ทโฟน รวมถึงนวัตกรรมด้านอื่นๆ โดยคาดว่าจะมีการเปิดใช้งานในปี 2022 และจะมีการจ้างวิศวกรท้องถิ่นอีกราวๆ 3,000 คน ด้าน LG ก็มีศูนย์วิจัยและพัฒนาที่ฮานอยแล้วเช่นเดียวกัน และกำลังสร้างอีกศูนย์เพิ่มที่เมืองดานัง โดยจะเน้นวิจัยและพัฒนาด้านชิ้นส่วนรถยนต์เป็นหลัก ศูนย์วิจัยและพัฒนาต่างๆที่เกิดขึ้นเหล่านี้นะคะ จะทำให้เวียดนามนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่ฐานการผลิตเพื่อการส่งออกเท่านั้น แต่จะทำให้เวียดนามนั้นได้มีโอกาสเรียนรู้และถูกถ่ายโอนเทคโนโลยีมาด้วย นอกจากการลงทุนในการสร้างโรงงานผลิตและศูนย์วิจัยและพัฒนาแล้ว บริษัทเกาหลีใต้ยังสนใจลงทุนในประเทศเวียดนาม ผ่านการเป็นผู้ถือหุ้นในกิจการท้องถิ่นอีกด้วย อย่างเมื่อปี 2019 ที่ผ่านมาบริษัท Samsung SDS ได้เข้าไปถือหุ้น 30% ในบริษัท CMC ซึ่งเป็นบริษัท IT ที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ในเวียดนาม แต่บริษัทที่ทุ่มเงินลงทุนในบริษัทเวียดนามมากที่สุดก็คือ SK กลุ่มบริษัทขนาดใหญ่ของเกาหลีใต้ที่เป็นรองแค่ Samsung และ Hyundai อย่างในปี 2018 ที่ผ่านมาค่ะ SK ก็เข้าไปถือหุ้น 9.5% ใน Masan Group กลุ่มบริษัทด้านอาหารขนาดใหญ่ ปี 2019 SK เข้าไปถือหุ้น 6.1% ใน Vingroup กลุ่มบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในเวียดนาม ปี 2021 SK เข้าไปถือหุ้น 16.3% ใน Vincommerce เชนร้านสะดวกซื้อและซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่ ที่เพิ่งเปลี่ยนเจ้าของจาก Vingroup ไปเป็น Masan Group เมื่อปี 2019 ซึ่งการลงทุน 3 ครั้งนี้คิดเป็นมูลค่ารวมกว่า 62,700 ล้านบาท การเข้ามาลงทุนของบริษัทเกาหลีใต้ที่เป็นที่นิยมกันอีกรูปแบบก็คือการเข้ามาเปิดสาขาในประเทศเวียดนาม โดยเฉพาะกลุ่มสินค้าบริโภค ร้านค้าปลีก บริการทางการเงิน ซึ่งก็น่าสนใจนะคะว่าธุรกิจต่างๆเหล่านี้แทบจะไม่เคยมีสาขานอกประเทศเกาหลีใต้เลย แต่กลับเลือกที่จะเข้ามาบุกธุรกิจในตลาดเวียดนาม เพราะเขามองว่ากลุ่มผู้มีรายได้ปานกลางในประเทศเวียดนาม ส่วนใหญ่ยังเป็นคนหนุ่มสาว และมีการประเมินกันนะคะว่ากลุ่มคนที่มีรายได้ปานกลางเหล่านี้นะคะจะมีปริมาณที่เพิ่มขึ้นแล้วก็เติบโตด้วยอัตราที่เร็วที่สุดเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่สำคัญค่ะคนหนุ่มสาวเหล่านี้นะคะก็มีความนิยมในสื่อบันเทิงแล้วก็วัฒนธรรมของเกาหลีใต้อยู่แล้วทำให้พวกเขานั้นมีความคุ้นเคยจากแบรนด์ต่างๆจากเกาหลีใต้ อย่างลอตเต้หนึ่งในกลุ่มบริษัทขนาดใหญ่ของเกาหลีใต้ที่ได้สร้างลอตเต้เซ็นเตอร์ขึ้นที่เมืองฮานอยโดยเป็นอาคารที่สูงเป็นอันดับ 3 ในเวียดนาม ในนั้นเนี่ยมีทั้งโรงแรม 5 ดาว สวนพักอาศัย ห้างสรรพสินค้าลอตเต้ ซูเปอร์มาร์เก็ตลอตเต้มาร์ท รวมไปถึงร้านอาหาร สปา และบริการอื่นๆที่คล้ายๆกับลอตเต้ทาวเวอร์ในกรุงโซล นอกจากนี้นะคะลอตเต้เนี่ยยังมีธุรกิจอื่นๆที่เข้ามาบุกในตลาดเวียดนาม อย่างเช่นร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดชื่อดังอย่างลอตเตเลียที่เข้ามาเปิดสาขาในประเทศเวียดนามตั้งแต่ปี 1998 และปัจจุบันก็กลายเป็นเชนฟาสต์ฟู้ดที่มีสาขามากที่สุดในประเทศเวียดนามเช่นกัน รวมไปถึงโรงภาพยนตร์ลอตเต้ซีนีมาที่เริ่มให้บริการที่เวียดนามในปี 2008 ซึ่งนอกจากลอตเต้แล้วกลุ่ม CJ บริษัทแม่ของผู้ผลิตสื่อบันเทิงขนาดใหญ่ในเกาหลีใต้ อย่าง Mnet TVN และ Studio Dragon ก็มาเปิดสาขาของโรงภาพยนตร์ CJ CGV ที่เวียดนามตั้งแต่ปี 2005 ซึ่งโรงภาพยนตร์จากเกาหลีใต้ก็กลายมาเป็นเจ้าตลาดในเวียดนาม โดยกว่า 70% ของจำนวนโรงภาพยนตร์ทั้งหมดในประเทศเวียดนามนั้นเป็นของ CJ CGV และ Lotte Cinema ในส่วนของบริการทางการเงินนะคะ กลุ่มบริษัททางการเงิน ธนาคาร บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวม ก็เลือกที่จะมาเปิดสาขาที่ประเทศเวียดนามเช่นกัน อย่างเช่น Shinhan Financial Group กลุ่มการเงินอันดับ 2 ของเกาหลีใต้ ได้เข้ามาเปิดสาขาธนาคารชินฮันแบงก์เวียดนามตามเมืองใหญ่ในเวียดนาม รวมถึงบริษัทชินฮันอินเวสเมนต์ที่ได้เข้าซื้อกิจการบริษัทหลักทรัพย์ท้องถิ่น หรือ Hana Bank ธนาคารของกลุ่มการเงินอันดับ 4 ของเกาหลีใต้ ก็ได้มีการเข้ามาถือหุ้น 15% ในธนาคารรัฐวิสาหกิจของเวียดนาม ที่ชื่อว่า Bank for Investment and Development for Vietnam หรือ BIDV รวมทั้งมีแผนที่จะขยายสาขาในเวียดนาม ผ่านเครือข่ายสาขาของ BIDV ด้วย นอกจากนี้ยังมีบริษัทการลงทุนขนาดใหญ่ อย่าง Mirae Asset Global Investments ซึ่งเป็นบริษัทแรกของเกาหลีใต้ ที่ได้เปิดบริษัทจัดการกองทุนในเวียดนาม และเป็นสาขาแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วย การเข้ามาลงทุนหลากหลายรูปแบบในประเทศเวียดนามของเกาหลีใต้นั้น ถือว่ามีส่วนสำคัญในการเพิ่มการจ้างงานเกือบล้านตำแหน่งในตลาดแรงงานเวียดนาม รวมถึงยังทำให้เวียดนามมีโอกาสได้รับการถ่ายโอนเทคโนโลยีใหม่ๆไปด้วย ที่สำคัญก็คือเรื่องของการส่งออก ปัจจุบันนี้นะคะสินค้าส่งออกกว่า 1 ใน 3 ของเวียดนามนั้น ล้วนมาจากโรงงานผลิตของโรงงานสัญชาติเกาหลีใต้ นอกจากนี้โครงสร้างการส่งออกของเวียดนามก็ปรับมามีสัดส่วนเป็นสินค้าอิเล็กทรอนิกส์เป็นหลัก โดยเฉพาะสินค้าอิเล็กทรอนิกส์คุณภาพสูงจากเมื่อ 20 ปีก่อนที่แทบจะไม่มีการส่งออกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์จากเวียดนามเลย ถึงตรงนี้นะคะเราน่าจะพอสรุปกันได้ค่ะว่าประเทศเกาหลีใต้นั้นคือผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเวียดนามนั่นเอง
การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนได้ในทุกช่องทาง เริ่มจาก Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube ของลงทุนแมนไว้ ตอนนี้เลย